เดี๋ยวหมดแล้ว
เรามาทำข้าวสะดุด
เดี๋ยว เอาไปเนาะ เอากินคนเดียวอ่ะ
ไม่สะดุดอ่ะ
เอาเอา เอาอะไรอะ
เออเออเดี๋ยวมันโดนหัวเอาเอาเอา เดี๋ยว ทำหน้านิ่งๆดิ เอาเดี๋ยว ทำหน้านิ่งอยู่
อย่าให้กูยิ้มบ่อยหลายเหงือกเลย ทำไมยิ่ง
ปากพังงาพังงา
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
อ้าว
ยังไม่ได้ชื่อดัจจริตเลย
ปฐมต้นข้าวเอ่ยปฐมข้าว ปฐมข้าว มัธยม ต้นข้าว มหาลัย ต้นข้าวอูยองอันยองอะไรยอง ไม่ได้ฟัง
มาแล้วภาพหนึ่งก่อน
ทำอะไร
ประถมออม มัธยมต้นแอม มัธยมปลายออมแอมอุริอุริ
โอ้ยทุกคนผีเดี๋ยว
ใครฟังได้ให้ตบเลยเอาไม่เอาไม่เอาให้ตบข้าว
ไม่ตบมือเลย
เดี๋ยวให้ภาพนิ่งบ๊ายบายดิ
เดี๋ยวสองนาทีแล้วเขาจะรำคาญเรา